เราอยู่เมืองนอกนะเขาก็จะถามเราใน inbox มาเลยนะเขาบอกว่าพี่นัทนะคะเรียกตามชื่อจริงเนาะนัทนัน พี่มีแฟนไหม แฟนฝรั่งของพี่คนเดิมยังอยู่ด้วยกันหรือเปล่านะคะเราก็บอกว่าแฟนคนเดิมไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเขาแต่งงานใหม่แต่พี่เขาไม่ได้กลับมาพร้อมกับพี่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ก็ไม่ได้ทะเลาะกัน แต่พอเรากลับมาบริหารที่นี่แล้วเราก็นานๆกลับไปจนเขาก็ไม่มั่นใจว่าเราจะอยู่กับเขาหรือเปล่าเพราะว่าเรามีอสังหาริมทรัพย์อยู่ที่นี่แล้วเขาก็ยังไม่อยากมา เขาก็เลยขอแต่งงานใหม่โดยการเขียนจดหมายอีเมลมาหาเรานะคะขอบคุณเดือนเพ็ญค่ะ เขาก็จะบอกว่า เอ่อจากที่เรียกเราว่าเบบี้หรือที่รักอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เรียกแล้วเขาก็จะเรียกแต่ชื่อเราเฉยๆนะคะเราก็สังเกตจากคำพูดคำเขียนของเขาแหละ เขาก็บอกว่าฉันน่ะ I am fifty-five years old I can believe I'm old แล้วเขาก็จะบอกว่าเธอเอ่อ you you go home so long I need someone to be my relationship นะคะสัญญาพูดให้ฟังเบาๆหน่อยเนาะ เขาอยากให้มีคนอยู่เป็นเพื่อนชีวิตเขาเขาอายุห้าสิบห้าแล้วนะเขา คิดว่า มันทำไมแก่ไวจังขนาดนี้แล้วเขาก็ไม่สามารถอยู่คนเดียวได้เขาจะต้องมีเพื่อนอยู่ด้วยเขาขอแต่งงานใหม่อู้เชื่อไหมน้ำตาพรังพรูเกิดขึ้นได้กับชีวิตฉันเหรอเนี่ยเพิ่งเคยเห็นค่ะได้เป็นเพื่อนมาตั้งนานยินดีที่ได้รู้จักค่ะเดือนเพ็ญชาแนลขอบคุณมากๆนะคะ เอ่อนานๆสัญญาจะคุยไลฟ์สดสักทีนะคะแต่สัญญาจะใช้ไอ้สัญญาปังเพราะเรื่องไอ้นีเวียกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ จริงๆเดี๋ยวไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอ่าวไทยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวเลยนะคะเท่าที่เราตั้งเป้าหมายไว้มันไม่ได้นะคะ เอ่อเล่าต่อเดี๋ยวมันจะขาดไปเนาะพอดีถ้าอ่านถ้าขอโทษด้วยนะคะถ้าผิดพลาดประการใดถ้าพูดไม่ประติดประต่อบางเรื่องเนาะมันกระโดดไปกระโดดมาจากที่เราทักทายกับเพื่อนแล้วนะ อ่ะเล่าใหม่เล่าใหม่เรื่องแฟนดีกว่าเนาะเขาก็ขอแต่งงานกับ เอ่อ เขาก็จะเล่าให้ฟังว่า เขาเป็นผู้หญิงคนจีน เป็น acupuncture เป็นหมอฝังเข็มอะไรประมาณนี้เนี่ย แล้วเขาก็อายุน้อยกว่าฉันเท่าไหร่ปีอะไรเงี้ยนะเราเรียกกันสักสองสามปีนะคะตอนนั้นสัญญาก็อายุ เขาห้าสิบหกเกิดปีขาน หรือปีเถาะอะไรจำไม่ได้เราปีมะเมียเนาะ แล้วก็ ห่างกันนิดหน่อย แล้วเราก็เป็นคนที่ อืม ก็ได้ไม่มีปัญหา เราอยู่ชีวิต เราเริ่มอาศัยตัวเองได้ การที่ผู้หญิงนี่นะ ถ้าเขาดูแลตัวเขาเองได้ เขาสามารถสร้างฐานะได้เนี่ย เขาไม่ค่อยหวังพึ่งผู้ชายนะคะ แล้วคนผู้ชายก็ชอบอยากจะพึ่งผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้ด้วยนะ พวกขี้เกียจอะ ซันญ่าเจอมากมาย แต่ซันญ่าไม่เคยเลือกเขาเลยนะคะ เพราะว่าซันญ่าไม่ชอบคนที่อาศัยให้ผู้หญิงดูแลนะ คุณจะต้องดูแลคนอื่นได้ ไม่ใช่ให้ใครคนอื่น ผู้หญิงมาดูแลคุณเนาะ อันเนี้ยซันญ่าก็เลยไม่เลือกที่จะมีคู่ชีวิตเป็นคนไทย แม้แต่ว่าเขาจะเป็นคนมียศถาบรรดาศักดิ์ซันญ่าก็ไม่เลือกนะคะ มันก็ดีอย่างหนึ่งนะ เพราะเราอยู่ได้ มันก็ไม่ต้องใช้ชีวิตตะเล็ดตะแต่แบบไร้สาระ บางคนก็ อันนี้ไม่ได้ว่าคนที่อยากจะมีคู่ตอนอายุเท่ากับซันญ่านะ จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าอายุขนาดเนี้ย เขามีครอบครัวมีลูก เราก็ต้องมีครอบครัวมีลูกมีหลานนะ ถ้าไม่มีเลย อย่างซันญ่านี่ ซันญ่าก็ อู้ อายุขนาดนี้แล้วทำไมต้องไปเริ่มต้นแบบนั้นอีก เพราะว่าเราผ่านจากจุดนั้นมาแล้วเนาะ เราจะกลับย้อนไปเพื่อเราจะไปดูแลอาหารเช้า ดูกาแฟให้คนที่อยู่ด้วยกับเราอ่ะ จริงๆหรือเปล่า เรามั่นใจนะว่าเราจะต้องมานั่งผัดกับข้าวให้เขากินทุกเย็นนะคะ หรือเขาชวนเราไปกินอาหารนอกบ้าน เราก็เป็นคนจ่ายอะไรเงี้ย ไม่เอาดีกว่า ถ้าเป็นแบบนั้นมันเป็นภาระนะคะ แล้วมันก็ดีด้วย เพราะเวลาเราไปไหนอ่ะ มันมีหน้ามีตานะ เพราะการเราเป็นเจ้าของบ้านเนาะ เจ้าของธุรกิจแบบเนี้ย เข้าไปในที่ประชุมแม้เหมือนกับศาลพระภูมิเดินได้ เขาก็ต้องหวัดดีเราก่อนอ่ะ เราทีนึกไม่ออกนึกไม่ทัน แต่เราก็วาดไปทีเดียวก่อนเลย หวัดดีทุกคน หมุนทีเดียวแล้วก็นั่ง แต่พอลุกมาใครอยากเขาจ้องเราไว้อยู่แล้ว ถ้าเลิกประชุมเสร็จ เขาก็อยากมาคุยกับเรา เขาก็จะมา